รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
รายการคู่ซ่าปลาไพวันนี้ พบกับการเดินหน้าทำหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนาในรูปแบบใหม่ของหมอปลา ไม่มีบุก ไม่มีล้อมกุฏิ มีแต่หลักฐานเด็ดๆที่จะส่งต่อให้ผู้มีอำนาจจัดการต่อ
สำนักพุทธสำนักปลัดนายกก็ไปมาหมดแล้วนะท่านแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรอย่าให้เรื่องนี้ รับปากแต่ไม่รับทำเพราะผู้เสียหายเนี่ยไปมาทุกที่แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยฝากท่านบอกเขาด้วย
และวันนี้คุณจะได้พบกับอีกหนึ่งเหตุการณ์สุดหลอน การลงพื้นที่เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของยายท่านนี้
เขาพูดอย่างเดียวว่าอยากกินของสดของคาวแววตาที่เขาพูดตาเขาดำมันใส่คอนแทคเลนส์เลยตกกลางคืนอะตาเขาจะดำดำน่ากลัวมากมันโดนผีสิงอะ
ถ้าให้หมอช่วยมันก็ต้องเป็นไปตามที่ผมพูดไม่เกิน2 อาทิตย์ที่นี่ก็ต้องจัดงาน แต่จัดงานศพนะ
เหตุการณ์จริงทั้งหมดนี้รับชมแบบ Exclusive ได้ที่นี่คู่ซ่าปลาไพ
คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัยคู่ซ่าปลาไพ ไล่เก็บ
วันจันทร์ที่ 13 มิถุนายน 2565 ทีมงานคู่ซ่าปลาไพลงพื้นที่ยื่นเรื่องณรัฐสภาตามความต้องการของหมอปลา
วันนี้มาทำอะไร
ยื่นสำนักเลขานายกรัฐมนตรีถึงท่านอนุชานาคาสาย
บุคคลคนนี้ใช่ไหมที่ว่าเขาจะ จัดการกูอะ
กูด้วย <laughs> กูด้วย
แล้วเขาอยู่ไหม
ก็เนี่ยมาหามาพบท่านท่านบอกให้ทำตามขั้นตอนก็มาตามขั้นตอนที่ท่านนี่แหละพอดีมันมีผู้เสียหายเนี่ยเขามาร้องนะครับเขาร้องไปหมดแล้วตามขั้นตอนนะครับสำนักนายกเขาร้องมา20 กว่าปีแล้วจนอายุขาดอายุความแล้วก็
ไม่บางอันขาดอายุความแต่บางอันก็บอกว่าจะชำระตั้งแต่ปี62แต่ตอนนี้ปี65
ผมก็ไม่รู้แต่ก็ตามขั้นตอนอ่ะชาวบ้านเดือดร้อนก็ลงมาช่วยแล้วกันก็ตามนั้นเราก็เป็นประชาชนอ่ะพูดได้แค่นี้แหละ
ก่อนหน้านี้การทำงานปกป้องพระพุทธศาสนาในสไตล์ของหมอปลาที่ทั้งบูและดุดัน
หลวงพี่มีเขารายงานว่าที่นี่มันมีมั่วสุมสีกาจริงไหม
ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย หมอปลาและทีมงานคู่ซ่าไม่นิ่งนอนใจ ตัดสินใจปรับเปลี่ยนรูปแบบการปกป้องพระพุทธศาสนาจากที่เคยบุกตามหาความจริงถึงต้นตอ ตอนนี้ปรับมาเป็นรวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่ได้จากพลเมืองดี ไม่ว่าจะเป็นทั้งคลิปภาพและเสียง
เป็นถึงเจ้า อาวาส มีการมั่วสีกาเจอถุงยางอนามัยและสีกามาไม่เว้นแต่ละวัน
หรือเอกสารต่างๆ โดยทำการส่งมอบให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับไปดำเนินการต่อ
วันนี้เตรียมมากี่เคสพี่วันนี้
2เคสครับ จริงๆมีอีกเยอะ แต่มันมีหลายเคสต้องช่วยเอาเคสที่แบบเขาร้องไปตามขั้นตอนแล้วยังไม่ได้รับการดูแลแค่นั้นเอง เขาเสียหายนะจากการที่ทางคุณปู่เนี่ยซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยไปทำการก่อสร้างให้วัดดังแห่งหนึ่งนะครับ ที่ภาคอีสานแล้วก็ไม่มีการชำระเงินนะเป็นเงินหลักล้านนะครับแล้วก็เขาก็ไปร้องทุกที่แล้วสำนักพุทธเอ่ยสำนักนายกเอ่ยผ่านมา20 กว่าปีแล้ว จนคดีเขาหมดอายุความแล้วก็เขาก็ไม่รู้ทางไหนสุดท้ายก็มาร้องที่หมอปลานะครับแล้วก็ส่งเรื่องมาที่ทนายไพศาลนะทางผู้ทราบปลาภัยก็ตามในเมื่อทางหน่วยงานราชการอยากให้เราทำตามขั้นตอนเราก็ทำตามขั้นตอนครับ
พอคุณตาสร้างไปสักพักหนึ่งทั้งกรรมการแล้วก็พวกการเงินวัดหรือว่าพวกที่ดูแลทางการเงินวัดทุกคนเขาก็บอกว่าให้เรายุติการสร้างเราก็ยุติการสร้างพอยุติการสร้างมันจึงมีหนี้คงค้างที่วัดต้องจ่ายเราอ่ะเป็นเงิน1 ล้าน 1 ล้าน 2แล้วเราก็ทวงถามเงินตัวนี้มาตลอดคุณตาก็เที่ยวไปทวงถามเพราะเงินตัวนี้เป็นเงินที่มาจากร้านวัสดุก่อสร้างซึ่งเราไปเครดิตเขามาแต่ด้วยความที่คนแก่นะคะคนมาทวงหนี้อายก็เลยขายทรัพย์สินที่มีเอาไปใช้หนี้พอเสียชีวิตลงก็ทำพินัยกรรมไว้ว่า อะไรที่ยังค้างอยู่ ก็ให้ทางบ้านจัดการถาวรวัตถุที่อยู่ในวัดน่ะมันก็เป็นตัวการันตีว่าคุณตาสร้างไว้อ่ะคือพระสององค์อ่ะเขาขาดผลประโยชน์ที่ว่าพอสร้างเสร็จน่ะมันมีเงื่อนไขของการยื่นถาวรวัตถุไปถึงตำแหน่งหน้าที่ของพระ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่เขาสำเร็จน่ะแต่ปัญหาน่ะทิ้งไว้ที่เราอ่ะ แต่ทุกคนน่ะกราบไหว้เขาอ่ะบูชาเขาอ่ะแต่ไม่เห็นว่าเบื้องหลังของเขาอ่ะทำอะไรไว้กับที่บ้านเราอ่ะ แล้วพี่ก็มาร้องศูนย์ดำรงธรรมร้องสำนักพุทธร้องทุกที่ตามขั้นตอนที่มันเป็นไปได้หนังสือตอบรับทุกอย่างว่าจะคืนเงินส่วนนี้ให้ เสร็จแล้วหนังสือหรือความร้องเรียนของพี่ก็ทิ้งอยู่อย่างนั้น ไม่ได้รับความเป็นธรรมอ่ะอันนี้ก็เลยมาขอความเห็นใจขอร้องจากหมอปลาว่าไม่รู้จะวิ่งตรงไหนแล้วอ่ะคือมันสุดแล้วอ่ะ
ส่วนอีกเคสหนึ่งเนี่ยก็เป็นเคสที่พระวัดดังเช่นเดียวกันนะ แถวโคราชนะครับ ก็มีแชทจีบสีกานะแล้วก็ขอคลิปวิดีโอเสียวนะครับ
เป็นพระชั้นผู้ใหญ่หรือเป็นพระระดับไหนอะครับ
เป็นเจ้าวาดค่ะ
คือเรากับพระรูปนี้ไปรู้จักกันได้อะไรยังไง
อ๋อพอดีเขาเป็นเพื่อนกันกับ เพื่อนในเฟซอะค่ะแล้วเขา add มาเราก็เลยคิดว่าเขาเป็นพระเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยพอรับเข้ามาเขาก็ทักมาก่อนรอบแรกแล้วก็หายไปนานมากจนกลับมาทักอีกรอบหนึ่งว่าอารมณ์เล่าร้อนไหมอะไรประมาณนี้ค่ะหนูบอกอารมณ์อะไรหนูก็แบบตีมึนนะคะทำเป็นไม่รู้อารมณ์อะไรอ่ะขอดูได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะเขาก็วิดีโอคอลมาหนูก็เห็นแต่หน้า
ครับ
พอเห็นแต่หน้าเขาบอกว่า ทำไมถึงให้เห็นแต่หน้าทำไมไม่ให้เห็นแบบข้างล่างมั่ง พอหลังจากวิดีโอคอลเสร็จเขาถามว่าจีบได้ไหมสวยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถูกใจมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย
อืม
คนดีนะ
ครับ
รักฟ้านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพระแล้วมาบอกรักโยมได้ไงวะ
ครับ
ถามพระที่บ้านนะคะพระที่รู้จักกันนะคะถามท่านแล้วท่านก็ติดต่อให้ไปที่ทางเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะอำเภอแจ้งมาว่าหลวงพ่อท่านเนี้ย เขาสติไม่ดีหนูก็เลยถามว่าถ้าสติไม่ดีแล้วให้บวชเป็นเจ้าอาวาสได้ยังไง ก็เลยถามแบบนี้เขาก็บอกว่า โอเคงั้นเดี๋ยวจะให้ดูพฤติกรรมให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรียบร้อยนะครับ อาจารย์ครับผมขออนุญาต เล่ากล่าวบอกท่านนิดหนึ่งนะคือเรื่องสองเรื่องเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างตามที่รัฐมนตรีก็บอกแต่พอสุดท้ายเขาก็ไม่ทำอะไรสำนักพุทธสำนักปลัดนายกก็ไปมาหมดแล้วนะท่านแต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรผมก็อยากจะบอกท่านว่าอย่าคิดว่าเอกสารพวกนี้มันเป็นอุจจาระเลยฮะโยนกันไปโยนกันมาเพราะเอกสารเนี้ยคือมันคือเอกสารสำคัญที่มันมีความเป็นอยู่กับชีวิตคนเหล่านี้นี่คือเรื่องที่หนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งอ่ะเขาก็บอกว่าเฮ้ยหมอปลาเข้าวัด เขาไม่พอใจผมก็เลยพาผู้เสียหายเนี่ยคือสองเรื่องที่มายื่นมาเนี้ยแล้ววันที่20วันจันทร์หน้าเนี่ยผมมาอีกผมก็จะมาสอบถามสองเรื่องนี้ด้วยว่ามันไปถึงไหนแล้ว ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ท่านเนี่ยเรียนท่านอนุชานาคาสายด้วย อย่าให้เรื่องเนี้ย รับปากแต่ไม่รับทำเพราะผู้เสียหายเนี่ยไปมาทุกที่แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยฝากท่านบอกเขาด้วยท่านอนุชานาคาสายครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาตามผลของ2เรื่องนี้แล้วหมอปลาบอกว่าจะมีอีก2เรื่องใหม่ก็ต่อไปนี้ก็ในฐานะพลเมืองดีก็จะมาเรื่อยๆ
เป็นสี่ ค่ะ
ช่วงหน้าคู่ซ่าปลาไผ่ลงพื้นที่ช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งในจังหวัดสุพรรณ ที่ส่งเรื่องมาให้หมอปลาช่วยปลดปล่อยวิญญาณเฮี้ยนจากคุณยาย
เขาพูดอย่างเดียวว่าอยากกินของสดของคาวแววตาที่เขาพูดตาเขาดำมันใส่คอนแทคเลนส์เลยตกกลางคืนอะตาเขาจะดำดำน่ากลัวมากมันโดนผีสิงอะ
ถ้าให้หมอช่วยมันก็ต้องเป็นไปตามที่ผมพูดไม่เกิน2 อาทิตย์ที่นี่ก็ต้องจัดงาน แต่จัดงานศพนะ
ช่วงหน้าห้ามพลาด
คู่ซ่าปลาไพ ดูโอสยบมารโคตรมหาปลัย